ที่สั่งแต่งหน้าแชมป์ประเทศไทยเลยนะครับ มาแต่งให้ ป๋าก็ได้สวยแท้ก็ได้สวยแท้ สวยแล้วสิลืมพอเด้อ
หมานบ่น้อพี่น้องเป็นจังได เต็มเต็มบ่ครับ สามห้าห้าสาม บ่ถือแต่เขี้ยหัวอย่างเขาว่านี่เนาะครับ ผู้ใดหมานหลายก็ เว้าสู่กันฟังได้เด้อครับ สงสัยแบบนี้ผมว่าต้องสร้างสำนักดีกว่าบ่ครับ เพิ่มเติมนะครับบอสโจ จับแม่นขนาดนี้นะครับ ก็ดีใจนะครับนำแฟนคลับ เอฟ ซี หรือว่าบอสโจนะครับสุผู้สุคนผู้ใด หมานนะครับมื้อนี้ ห้าสาม หรือว่าก็พอได้ใช้ได้สอยแล้วเนาะครับก็เป็นสิ่งที่ คือคือว่าไงคือความหวัง ของคนหลายๆคนนะครับ เพราะว่าช่วงวันที่สิบหกกับวันที่หนึ่งนี่ครับ มันผู้ใดก็ อยากหวังจักน้อยอยู่เนาะครับเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เศรษฐกิจมันก็อย่างที่เห็นล่ะครับ มันก็ค่อนข้างที่ยากแน่บ่ว่าสิเป็นถึงช่วงไร่ช่วงนาก็ตามเนาะครับเนาะ แต่ว่า อย่างศิลปินจังบอสโจนี่เพิ่นก็เดินทางเดินสายนะครับ ให้ความม่วนความซื่นกับพี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนเพิ่นเนาะครับ โอ้เพิ่นถือว่าตอนนี้ลงโตเป็นอย่างมากแล้วครับ บ่ว่าสิเป็นน้องใหม่ไต่ดาว ถือว่ามีความสามารถ กันทุกคนนะครับ แต่ละคนก็มีบุคลิกที่แตกต่าง บอสโจนี่เพิ่นก็ถือว่าเพิ่นหาคนได้ดีนะครับ แล้วก็แป๊บเดียว ลงตัวกันได้เร็วครับ สำหรับช่วงนี้นะครับเดินสายในเมืองกรุง เพิ่นบอกว่านะครับ งวดนี้ก็ งวดที่สองแบบเต็มๆแล้ว ล่าสุดนะครับได้โพสต์ข้อความนะครับ ว่าผู้ใดหมานกะนั่นแหละครับเพิ่นบอกว่าเอาบักข้อไปฝากเพิ่นแน่ครับ ผู้ใดมีในเมืองกรุงนะครับมื้อนี้อยู่แถวปทุมล่ะครับเอาไปฝากบอสแล้วเด้อครับ หาหมานหลาย ก็คงสิมีอยู่ดอกครับ แต่ว่าน่าสิหมานกันหลายคน แม่นสิบ่หลายก็ตามนะครับ ก็ถือว่า ด้วยบุญบารมีโจเจ้าของนะครับบ่แม่นว่าสิจับถือง่ายๆดอก เป็นร้อยเป็นพันบางคนก็บ่แม่นว่าสิจับแม่นขนาดนี้ดอกครับ เอาผู้ใดงวดหน้านะครับ หาเพิ่นไปจับหม่องใดหม่องหนึ่งก็รอติดตามเบิ่งครับ ว่าสิแม่นคือเก่าบ่แต่อีกครั้งหนึงนี่ก็ยังว่าครับตั้งสำนักได้เลยนะครับ บ่หยังดอกจับให้แฟนคลับแฟนเพลงนะครับ ก็สิไปจริงจังหลายก็บ่ได้นะครับ อันนี้มันคืออยู่ที่ผู้ใดมีดวงจังใด บุญบารมีของไผของมันเนาะครับ เมื่อถึงคราวมันก็ได้คือว่าล่ะครับ เบิ่งขนาดนะครับถ้าเพิ่นจับให้เห็นจังซี่บางคนก็บ่ถูกหรอกครับ ก็เสียดายอยู่บางคนก็ซื้อบ่กลับจังซี่นะครับ ยังเขาว่าแต่ซื้อบ่กลับมันตับแตก มันแม่นความเพิ่นว่าอีหลีล่ะครับ ก็ถือว่ามันเป็นการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเนาะครับเนาะ ก็ไปซื้อหลายบ่ได้หรอกครับ หามันบ่ถูกมามันก็ ผิดหวังมันเป็นธรรมดาเนาะครับเนาะ สำหรับช่วงนี้นะครับ ถือว่า สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ มีลุคใหม่ๆมานะครับ ล่าสุดพี่น้องเห็นบ่ ช่างแต่งหน้ามือหนึ่งระดับประเทศนะครับ ระดับแต่งหน้าเจ้าสาวนะครับอันดับหนึ่ง เพิ่นก็มาแต่งหน้าให้น้อง พี่น้องว่าสิคักขนาดไหนนะครับ เบิ่งแต่งแล้วติครับบาดนี้ความงามของน้อง โอ้ตอนนี้แฮงเฉิดฉายคักความแรงนี่หยุดบ่อยู่อยู่แล้วล่ะครับ ดาวรุ่ง ดวงใหม่อีหลี อย่างที่ ติดอันดับน่ะเนาะครับ ที่ผู้มีอิทธิพลที่สุดนี่ไหมดาวรุ่งไหมครับ ที่เพิ่นประกาศออกเลยล่ะครับ โอ้ก็หลังจากที่จังว่าล่ะครับบางอย่างมีการโหวตการนั่นกันนี่กันเห็นเบิ่งโลดครับน้องขนาดไหน แล้วก็การแสดงของน้องตอนนี้ถือว่าโตขึ้นมากนะครับ มีการเล่น กับ คนดูจังซี่นะครับบ่ว่าสิ entertain เอา หมอนอิงนะครับ เข้ามาเต้น หรือว่าสิเป็นการให้บอสโจจังซี่ครับเข้ามาเต้น entertain ก็ถือว่าตอนนี้ เริ่มครบเครื่องแฮงนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเฮ็ดจังซี่ล่ะแฟนครับโอ้ แล้วก็การร้องนะครับที่ตอนนี้จังหวะห่าวๆนี่หลายแฮงครับ มีจังหวะโจะๆอย่างเดียวนะครับตอนนี้ บ่ว่าสิเป็นน้องใหม่คือกันนะครับมีแต่จังหวะโจะทั้งนั้น เสียงเป็นเอกลักษณ์ไผมัน โอ้ ตอนนี้จักสิว่าหยังล่ะครับบาดนี้เดี๋ยวรอ แดนเซอร์นะครับ ชุดใหญ่ชุดใหญ่สิเป็นจั่งใดที่ไปปฐมนิเทศมาบ่หันเนาะครับ แต่ช่วงปฐมนิเทศก็ถือว่า บอสโจนี่เพิ่นเว้าหลายอย่าง นะครับ สำหรับคนที่ บ่รับผิดชอบ ที่ว่ามื้อปฐมนิเทศนั้นบ่ไป อันนี้ก็ต้อง เบิ่งตัวเจ้าของนะครับว่าขนาดมื้อแรกที่เพิ่นนัดไปแล้วก็ยังบ่ไป มันเป็นจั่งใด ถ้าอยู่ต่อไปแล้ว เออถ้าเฮ็ดแบบนี้มันสิเป็นจั่งใด มันอยู่ที่ ตัวเจ้าของเองนะครับเพิ่นให้โอกาสแล้ว แต่ว่าเฮาบ่รักษาไว้ มันก็ต้องยอมรับตัวเจ้าของนะครับ ส่วนสิไปอยู่จั่งซั้นได้มันก็บ่แม่นว่าง่ายๆส่วนสิเข้าไปคัดได้ ก็บ่แม่นว่าคัดแล้วสิรับสู่คน แต่ว่าตอนนี้นะครับเพิ่นก็รับสมัครอยู่เด้อครับแดนเซอร์ผู้ใดอยากไปก็สมัครเบิ่งครับ แต่ว่าก็เต้นเพิ่นก็ล่าสุดนะครับที่บอกว่ารถบัสเนี่ยติดแอร์ให้เบิดซุคันแล้วครับ รถบัสแอร์เด้อครับ ไปแสดงงานใดก็คือสิบ่ฮ้อนดอกนะครับ ขึ้นรถได้ก็นอนไปรถครับสุดทางนั่นล่ะ ก็จังพุ่นล่ะครับค่ำมืดจังเริ่มทำการแสดงเนาะมันก็เป็น ช่วงวิถีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงนะครับ กลางวันก็สินอนกลางคืนก็สิเต้นจังซี่นะครับ ผมว่ามันก็สิต้องปรับเปลี่ยนไปเป็นธรรมดาตามหน้าที่การงานของตัวเจ้าของที่ได้รับมอบหมายเนาะครับ ก็คงสิเฮ็ดให้มันดีที่สุดล่ะครับตัวเจ้าของไปอยู่จังซั่นแล้ว งาน หยังก็ตามครับ ถ้าเฮาเฮ็ดให้ดีมันก็ดีเนาะครับเนาะ ว่ากันไปล่ะครับช่วงนั้นถือว่าบอสโจนี่เดือดอย่างคักอยู่ดอก ก็ถือว่าเพิ่นเว้า สิ่งที่ถูกนะครับ ไปอยู่จั่งซั้นมันก็ต้องมีกฎกติกาเป็นธรรมดา ถ้าบ่เคารพกฎกติกาสิจั่งใดล่ะครับ เพิ่นก็เว้าโอ้ถือว่าเดือดเป็นชั่วโมงนะครับ ถ้าผู้ใดนั่งฟังเบิ่งก็สิฮู้เนาะครับว่ามันจั่งใดมันแม่นความเพิ่นนะครับ มาอยู่จั่งซั้นอยู่หลายคน มันต้องมีกฎกติกา สิอยากไปไสจั่งซี้ก็สิไปเอาโลดมันก็บ่แม่นมันสิเฮ็ดให้เสีย งานตัวเจ้าของก็บ่ได้เนาะครับ มีหยังก็ต้องบอกต้องลาเด้ครับ คือกันล่ะครับมันไปไสก็ตาม หน่วยงานใดก็มีการลาเด้ครับ บ่แม่นว่าบ่ลาเออถ้าป่วยจั่งซี้เอาฉุกเฉินจั่งซี้บ่ว่าสิบอกเพิ่นหรือว่าบอกผู้ใดนะก็บอกได้ครับ บ่ว่าสิงานอิหยังก็ตาม ถ้าบ่บอกสิว่าจั่งใดล่ะครับหนีไปซื่อๆนี่บ่ มันก็บ่แม่นนะครับเนาะ หนีไปหา เกิดอิหยังขึ้นน่ะสิเฮ็ดจั่งใดล่ะครับ หายโตไปหรือว่าคนทำร้ายหรือจั่งซั้นมันไปได้หลายแนวหลายอย่างนะครับ เพิ่นก็ดีนะครับที่เพิ่นถามข่าวๆนี่ นี่แหละครับถึงบอกว่าไปไสให้มีการลาการบอกกัน มันจั่งสิฮู้ว่าเออไปไสตามหาถูก มันว่าเงียบมิดซีรี ถามไผก็บ่ฮู้ จั่งซั้นล่ะครับบางคนเพิ่นก็เป็นห่วงอยู่เดะครับบ่แม่นว่าบ่เป็นห่วง แต่ว่าเราเฮ็ดเอง จั่งซี้มันบ่ถูกนะครับ เอาจั่งซี้เพิ่นก็ปฐมนิเทศแล้วก็น่าสิเข้าใจเนาะครับ ผู้ใดอยู่เฮ็ดงานอยู่หั้นก็ต้องฮู้นะครับเนาะ เอาว่ากันไปครับดูแลกันไป บอสโจเพิ่นเป็นผู้นำที่ดีแล้วเราก็ต้องเฮ็ดให้มันดีนะครับเนาะขอบคุณครับ